สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ช่องยายนุชคนตัวเล็กนะคะ กาแฟยามเช้าค่ะ ก่อนทำงาน ใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพ อยากให้นุชแนะนำรักษาวิธีรักษาเบื้องต้นให้กับตัวเอง วิธีปวดแข้งปวดเข่าว่าต้องทำยังไง นวดยังไง มีวิธีรักษายังไง สอบถามนุชได้นะคะ ช่วยได้แน่นอนค่ะ ช่วยตัวเองได้แน่นอน อย่าไปพึ่งยามากนะคะ บางครั้ง มาค่ะ กาแฟค่ะ อย่างนุชทุกตอนเนี้ย อย่างนุชตอนนี้เป็นเข่าค่ะ พอทำงานมากๆ เส้นก็ติดก็เยอะ